ถักกระเป๋าใส่เหรียญหูรูดง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการทำกันนะคะ ไหมพรมที่เราใช้นะคะ คือเส้นขนาด 4 พาย โครเชต์ฝั่ง 5/0 ค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่นะคะ เราจะถักขึ้นไป 21 โซ่ค่ะ เมื่อครบ 21 โซ่นะคะ เราจะถักเป็นลายถัก F นะคะ ย้อนหลังกลับมา 3 ห่วงค่ะ พันหัวเข็ม สอดเข้าในห่วงที่ 3 นะคะ คลายออก 2 ครั้งค่ะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ ถักลาย F แบบนี้นะคะ จนถึงปลายแถวค่ะ เมื่อถึงมุมแล้วนะคะ เราจะถัก F 3 ครั้งในห่วงเดียวค่ะ 1 2 3 และถัก F ไปเรื่อยๆ จนถึงอีกมุมค่ะ เมื่อถึงอีกมุมนะคะ เราจะควักเข้าไปนะคะ ในห่วงแรกนะคะ ที่เราควักไว้นะคะ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ถักสีเลื่อนห่วงเพื่อปิดแถวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 1 เริ่มต้นด้วย 3 โซ่ค่ะ มาร์กไว้นะคะ และถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ เราก็ได้กระเป๋าทั้งหมด 9 ชั้นแล้วนะคะ ต่อมาทำสายหูรูดค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด 70 โซ่นะคะ หรือว่าความยาวตามที่พี่ๆต้องการเลยค่ะ ในวิดีโอนี้จะถักทั้งหมด 70 โซ่ค่ะ 70 โซ่ 2 เส้นนะคะ และมาถักดอกไม้กันค่ะ การถักดอกไม้นะคะ ก็จะพันแบบโอลิงค่ะ ควักโซ่ขึ้นมา 1 ห่วงนะคะ แล้วก็ควักธรรมดานะคะ 5 ห่วงค่ะ 1